สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เหตุผลที่ฟิลโฟเดนไม่ได้ลงเป็นตัวจริง เควินเดอบรอยน์ตัวทีเด็ด เปิดประเด็นที่น่าสนใจหลังแมนซิตี้บุกทุบคริสตัลพาเลซเป๊ปกัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้นำทัพเรือใบสีฟ้าออกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซ4-2 ถึงถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คในศึก premierleague อังกฤษ เมื่อวันเสาร์ที่ 6 เมษายน ส่งผลให้ผงาดขึ้นไปรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงเป็นการชั่วคราว หลังลงเล่นไปแล้ว 31 เกมแมนซิตี้เก็บเพิ่มเป็น 70 คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลแต่ทว่าหงแดงมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าอยู่ 2 ลูก แถมลงเล่นน้อยกว่า 1 นัดด้วย ขณะที่อาร์เซนอลหล่นไปอยู่ที่ 3 มี 68 คะแนนจาก 30 นัด ซึ่งในวันเดียวกันที่แมนซิตี้ลงแข่งอาร์เซนอลก็จะพบกับไบรตันเวลา 23:30 น.จากชัยชนะของทัพเรือใบสีฟ้ามีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรก เรือใบพักฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนกองกลางของแมนซิตี้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และนัดก่อนที่เปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่า 4-1 เมื่อวันพุธที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา ก็เพิ่งซัดแฮตทริกจนกลายเป็นนักเตะตัวเต็งที่จะคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคมฟุตบอลอาชีพ PFA อย่างไรก็ตามเป๊ปตัดสินใจดรอปโฟเดนเป็นแค่ตัวสำรองในเกมนี้ โดยกุนซือชาวสเปนิชให้เหตุผลว่าต้องการให้นักเตะพักบ้างหลังกรำศึกมาหนักและฤดูกาลนี้ยังเหลือเกมให้เล่นอีกหลายนัด โดยเป๊ปกัวร์ดิโอลาได้กล่าวเอาไว้ว่า ในฐานะผู้จัดการทีมเมื่อคุณไม่ให้นักเตะลงเล่น การตัดสินใจของผมมักจะยากเสมอ เรายังมีเกมอีกหลายนัดฟิลโฟเดนลงเล่นเกมพบกับอาร์เซนอลไป 96 นาที รวมทั้งยังลงเล่นเกมกระชับมิตรให้กับทีมชาติอังกฤษอีกด้วย มันมีเกมมากมายนั่นคือเหตุผลที่เราตัดสินใจเรื่องนั้นเป๊ปกัวร์ดิโอลากล่าวประเด็นต่อมาเจ้าถิ่นเปิดฉากสวยแต่สุดท้ายต้านไม่ไหวคริสตัลพาเลซได้ประตูออกนำแมนซิตี้ตั้งแต่นาทีที่ 3 ของเกมจากชองฟิลิปมาเตต้าซึ่งนับเป็นลูกยิงที่เร็วที่สุดของทีมปราสาทเรือนแก้วในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามเรือใบสีฟ้าใช้เวลาไม่นานก็มาตามตีเสมอ 1-1 จากลูกยิงสุดสวยของเควินเดอบรอยน์ในนาทีที่ 13 ก่อนที่ริโก้ลูอิสจะยิงแซงให้ทีมเยือนนำ 2-1 ในนาทีที่ 47 จากนั้นแมนซิตี้ก็มาได้ประตูนำ 3-1 จากเออร์ลิงฮาแลนด์นาทีที่ 66 ก่อนที่เดอบรอยน์จะมาบวกประตูที่ 2 ของตัวเองช่วยให้ทีมทิ้งห่าง 4-1 ในนาทีที่ 70 แต่เจ้าถิ่นก็ไล่มา 2-4 จากเอดูในนาทีที่ 86 ประเด็นต่อมาเควินเดอบรอยน์ตัวทีเด็ด เควินเดอบรอยน์ได้พักในเกมที่แมนซิตี้ชนะแอสตันวิลล่าก่อนที่เป๊ปจะส่งลงมาเป็นตัวจริงเจอกับคริสตัลพาเลซและดาวเตะทีมชาติเบลเยียมก็ไม่ทำให้เจ้านายผิดหวัง เดอบรอยน์ทำไป 2 ประตูและ 1 แอสซิสต์ในเกมนี้ทำให้มีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วถึง 16 ลูกในปี 2024 โดยนักเตะใน premierleague มีแค่โคลพาลเมอร์ที่ทำได้ 17 ครั้งมากกว่าเควินเดอบรอยน์นอกจากนั้นเดอบรอยน์ยังยิงให้แมนซิตี้รวมแล้วครบ 100 ประตูพอดี และทำอีก 167 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 372 เกม และมากันที่ประเด็นสุดท้าย เออร์ลิงฮาลันด์กลับมาแล้ว เออร์ลิงฮาลันด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์กลับมายิงประตูให้แมนซิตี้ได้อีกครั้ง หลังฟอร์มฝืดมาหลายนัด และในนัดที่เสมออาร์เซนอล 0-0 ก็โดนรอยคีนวิจารณ์ว่าเล่นเหมือนนักเตะระดับลีกทูโดยหัวหอกวัย 23 ปีได้พักมาในเกมที่แมนซิตี้เอาชนะแอสตันวิลล่าและดูเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมของกวาร์ดิโอลาหลังมีส่วนช่วยให้นักเตะได้มีความสด และกลับมาทำประตูได้อีกครั้งสำหรับฮาแลนด์ยิงรวมใน premierleague ฤดูกาลนี้ไปแล้ว 19 ประตู ชื่อนี้ห่างทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์โคพาเมอร์ โดมินิกโซลันกี้ และโอลิวัตกินที่ไล่ตามมาเท่ากันที่ 16 ประตู มากันต่อที่การตัดเกรดนักเตะแมนซิตี้เรามาเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูอย่างสเตฟานออเตการับไป 6 คะแนน ออเตกาหมดสิทธิ์ป้องกัน 2 ประตูที่เสียไป มีจังหวะแก้ไขเฉพาะหน้าได้อย่างเยือกเย็นในการล็อกหลบมาเตต้าในเขตโทษของตัวเอง ผู้เล่นคนต่อมาริโก้ลูอิสรับไป 8 คะแนน ริโก้ลูอิสได้เติมเกมสูงตลอด และนั่นก็ทำให้เขาได้มีชื่อเป็นคนทำประตูสำคัญให้กับแมนซิตี้พลิกขึ้นนำตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง ผู้เล่นคนต่อมาจอห์นสโตนรับไป 6 คะแนน สโตนมีส่วนรับผิดชอบกับลูกที่เสียประตู เพราะจ่ายบอลไม่ดีทำให้อันวาเรสเล่นยาก สุดท้ายโดนมาเตต้าเผาเครื่องยิงเข้าไป ผู้เล่นคนต่อมารูเบนดิอาสรับไป 6 คะแนน รูเบนดิอาสออกแรงสกัดช็อตสำคัญสำหรับลูกยิงของเอดูในช่วงครึ่งหลัง แต่สุดท้ายก็ประกบตัวไม่ทันจนโดนหัวหอกชาวฝรั่งเศสซัดประตูที่ 2 ให้เจ้าบ้าน ผู้เล่นคนต่อมายอชโก กวาดิโอรับไป 4 คะแนน ยอชโกโดนจ่อฝั่งเขาหลายครั้ง โดยเฉพาะกับอายิวจะนำไปสู่ใบเหลืองไม่แปลกใจที่ถูกเปลี่ยนตัวออก ผู้เล่นคนต่อมาโรดี้รับไป 6 คะแนน โรดี้มีโอกาสยิงจนเกือบเป็นประตู แต่การตัดสินใจในบางครั้งดูผิดพลาด เช่นเดียวกับช็อตที่จ่ายคืนหลังให้กับออเตกาไม่ดีจนเกือบโดนลงโทษ กระนั้นครึ่งหลังก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนแอสซิสต์ให้เควินเดบรอยผู้เล่นคนต่อมาออสการ์บ๊อบรับไป 6 คะแนน ออสการ์บ๊อบสร้าง impact ให้กับทีมได้น้อย แต่ก็ยังได้รับโอกาสลงเล่นจนจบเกม เมื่อกวาร์ดิโอลาอยากพักตัวหลักไว้สู้เกมกลางสัปดาห์ผู้เล่นคนต่อมาเควินเดบรอยกัปตันทีมในเกมนี้รับไป 9 คะแนน เควินเดบรอย comeback ลงเป็นตัวจริงพร้อมกับระเบิดฟอร์มเหมา 2 ประตูรวมถึงลูกยิงสวยๆประจำสัปดาห์ และยังคงทำแอสซิสต์ได้อีกด้วย ผู้เล่นคนต่อมาฮูเลียนอัลวาเรสรับไป 6 คะแนน อัลวาเรสมีส่วนร่วมกับเกมน้อยไปหน่อย ทั้งที่ได้รับโอกาสลงเล่นในบทบาทที่เขาทำได้ดีตลอดก่อนหน้านี้ จนสุดท้ายโดนเปลี่ยนตัวออกผู้เล่นคนต่อมาแจ็คกิริตรับไป 7 คะแนน แจ็คกิริตมีส่วนร่วมกับ 3 ประตูแรกของทีม แม้จะไม่ได้แอสซิสต์เลยก็ตาม แต่ในเกมนี้เขาก็ยังคงครองบอลได้เหนียวแน่นและเอาตัวรอดได้เก่งเช่นเดิม ผู้เล่นคนต่อมาเออร์ลิงบรอฮาแลนด์รับไป 6 คะแนน ฮาแลนด์ได้คืนกลับเป็นตัวจริงพร้อมกับเควินเดบรอยในเกมนี้มีโอกาสหลุดเดี่ยวแต่ยิงติดเซฟแฮนเดอร์สันแบบน่าเหลือเชื่อ แต่ก็แก้ตัวยิงปิดกล่องจนได้มากันต่อที่ผู้เล่นตัวสำรองที่ได้ลงสนาม อาคันจีลงแทนยอชโก กวาดิโอนาทีที่ 46 รับไป 6 คะแนน อาคันจีมีจังหวะหวงบอลจนเกือบทำให้ทีมเสียประตูเพิ่ม แต่นอกนั้นก็ยังคงทำได้ดีตามมาตรฐาน ผู้เล่นคนต่อมา มาเตโอ โควาซิช มาเทอุส นูเนส แบร์นาโด ซิวา ไม่สามารถให้คะแนนได้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ออกโรงยกย่องเควินเดบรอยหลังระเบิดฟอร์มเด็ดซัดคนเดียว 2 เม็ดพาแมนซิตี้บุกสยบคริสตัลพาเลซ 4-2 ในเกม premierleague ที่สนามเซลเฮิร์สพาร์คในวันเสาร์ที่ 6 เมษายน จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเควินเดบรอยทำให้กวาร์ดิโอลาอดไม่ได้ที่จะกล่าวยกย่องผลงานของยอดกองกลางรวมทั้งลูกทีมอีกหลายราย โดยหลังจบเกมการแข่งขันเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้กล่าวเอาไว้ว่า ในครึ่งแรกเราก่อความผิดพลาดแต่เรากลับมาได้ และเควินเดบรอยพาเราชนะเกมนี้จากการเล่นของเขา รวมไปถึงแอสซิสต์ประตูของเขาและทุกอย่างเราชนะเกมนี้เพราะเควินเดบรอยผมไม่รู้ว่าเขาสนุกกับการทำประตูหรือว่าแอสซิสต์มากกว่ากัน แต่ผมปลุกเร้าเขาด้วยการบอกว่าเราต้องชนะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเขาพาเราชนะหลายนัด มันเป็นฟอร์มที่ดีของเขาส่วนมานูเอล คันจีทุ่มเทมากและเล่นแบ็กซ้ายได้อย่างเหลือเชื่อ เขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่ง ส่วนลิโก้ลูอิสกับออสการ์บ๊อบเล่นได้เยี่ยมมากในครึ่งแรก เราต้องการทำประตูตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง และจากนั้นเราก็สามารถปิดเกมได้ ลูอิสเป็นนักเตะชั้นยอดแม้จะตัวเล็ก เขามีเซนส์ในการทำประตู เขาเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่อีกคนที่ยอดเยี่ยมของเรา เราจะรอดูว่านักเตะคนไหนสามารถเล่นได้บ้าง เพราะยอชโก กวาดิโอมีปัญหานิดหน่อย เราต้องรอดูเราโชคร้ายที่ต้องลงเล่นตั้งแต่หัววันหลังจากผ่านเกมกับวิลล่า แต่ตอนนี้เราโชคดีที่มีเวลาฟื้นตัวก่อนเกมกับเรอัลมาดริด เราจะพยายามทำให้พวกเขามีเกมที่ลำบาก เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ